เอาเนาะพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดเมื่อวานนี่กะ เด็กเติบพี่น้องเอ้ยฝนมันตกคอยแล่นมาเนาะ มาฮอดแต่ก็มันเปียกมันเปียกทางบ่ไล่ก็ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซ้ำเนาะพี่น้องเอ้ย กะมาเป็นช่วง เช้าเอาเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ากินข้าวเช้าอยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่า กินข้าวเช้าอยู่เฮือนมื้อนี้ หามุมกล้องกัน
สบายดีเด้อ
โดย มุมกล้องก็บ่แจ้งเนาะ มืดพี่น้อง
ฝนสิตกดิ
มากินข้าวนำกันพี่น้องเลย อึ๊บ นะ อืม ทักทายกับสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ไลคือเก่าเนาะพี่น้อง เดินทางลงมาเมื่อวานนี้พี่น้อง หลังจากที่เข้าไปหา สาวผู้คนพิการตาแหละเนาะพี่น้องเลยก็เลย สั่งไม้สั่งหยังมาไว้ให้เพิ่นนะครับแต่ว่าไม้ยังบ่มามา บ่ไล่เดินทางมามาพ่อรถไถเพิ่น อ่าอหย่างนะเผาขาดอยู่ทางมาฮะเนาะพี่น้อง ก็เลยบอกเพิ่นว่า มื้ออื่นเพิ่นเลยสิขึ้นไปว่ากับ มื้อนี้แหละเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า สิขึ้นไปจ่ายเงินจ่ายหยังเพิ่นเนาะพี่น้องบอกว่า บอกเพิ่นว่ามีแต่ว่าเอาไปลงอยู่เฮือนนั่นเพิ่นน่ะเลิกว่ะเดี๋ยวไปทางบ่ไล่สิไปจ่ายเงินให้ อ่ะพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ หิวข้าวแล้วพี่น้อง ป่นกบน้อย ต้มหน่อไม้
กิน
มักทั่วพี่น้อง ยอดกระถินอ่อนเนาะ
อืมนี่ล่ะ
มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
อืม เป็นผลกบดิ
ป่นกบเมื่อกินโดนเลยพี่น้อง
ซื้อมาเช้า ได้ชาโตจ้ะ
เออ
สิบห้าพัน ได้ตอนนี้นี่
สามตัว
อ่า กบมันปลาน่ะปลาน่ะหลายตัวอยู่ แต่ว่ากบบ่ถือกบ
มีกบมีปลาเนาะ
อืม
เฮ็ดน้ำมันสดแบบป่นนะ
อืมอย่าลืม ลืมเลยค่ะ อะไรมันขาดเออมัน
อืม
ขาด
จะเหิงไปได้น้ำมัน
เป็นไร
คือออกสมๆ ฮะ
ว่านี้ เออว่าเอาไปกับเรียนแล้วบ่ได้เข่าได้ลูกชายก็เอาไอ้นางเอาไว้ลงกิน
จบ เหี้ยอะไร ลูกสาวลูกชายหลานกะไปโรงเรียนแหละพี่น้องเปิดเทอมแหละเนาะ ทางพ่อมีแต่ไปชอบบริโภคคิดว่าสิ้นเดือนบ่ได้พี่น้อง เนี่ยไปหาชื่อเครื่องให้เพื่อนละ ลูกชายก็ไปเรียนอยู่บ้านนครโคก
ขายแล้วมันขาดอะไรคือไอ้ซื้อกับปุ่มโลนึง
หืม
ไอ้ซื้อกับปุ่มบับบิ๊กไม่ถึง
ชื่ออะไรบ่ ชุดนักเรียนยังบ่ทันชื่อบ่
ยัง ใส่ตัวเก่าตั้งแต่ที่แรกปีที่แรกมาแล้ว กินเกลือว่าเกลือเป็นเก็บไว้
ใส่ชุดเก่า
มัน
อ่อนผักดีเนาะ
อืม
ข้าวกินน้ำแล้ว สู่เวียกสู่งานต่อเนาะพี่น้อง กินข้าว ช่วงแรงๆเพื่อเวลาจะขึ้นไปพี่น้อง พาเมียไปตลาดกัน ออกไปตลาดทะเลกัน
กินไม่ได้เลย
กินเบิ้ง
ไม่ใช่กับบุตร
ถั่วอะไรปลูก
ของป่า
หืม
ของป่า
ใช่ ชื่อมาบ่ได้ขอ
ขอนะ
ขอนะ
เขาประจาน
กรอบเลยครับ กรอบเลยใช่ไหม
อืม
กรอบก็ช้ำ
แล้วมาเราเป็นมา
ลาย ลายบอกตัวนะ
ออกแจว
หืม จะปลูกขายบอก
หมดแล้วปลูกไปกินปลูกมาเยอะ
อืม คือปลูกปลูก
ขนมเอือก
ปลูกหน้า
ปลูกนะ บริปุ๊บ
หมักถั่วนะหมักถั่วแบบว่าใช้ข้างถั่วพุ่ม พอได้กิน
บ่มี
อืมอยู่โรงเรียนยึดนะ
ได้เยอะยังไม่ได้อ่ะ ยังไม่ชมไปเลย
อืม
มันขม นายบอกมันบ่จืด
เห็นได้เข้าหน้าออกมากเลยบ่
ยัง ตายมาเลย
ฮะ
ตายมาเลย
ตายแล้ว
พกขนาด
หาเงินซื้อข้าวอีกแล้วสปีนเนาะ
ไอ้ยาไฟก็ตาย เยอะลง
ช่วงนี้ไปยากมายากเนี่ยพี่น้องฝนตกตกมือมือ การเดินทางกันลำบาก
ถ้าอยากจะเคยขี่รถออกนะ ย่างออก ทางแบบละ
ทางเปื้อนเนาะ
น้ำออกแกงในหมู่บ้าน
อืม
ตกแกง
ป่าลงหวยลง ป่าลงจอดลงดีแล้วยามนี่เนาะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดบ่
อ๋อ เดี๋ยว
ไม่เคยต้อน
มันก็ บอกว่ามีแต่ว่ามันบ่ถึงขั้นว่าสิหลายปานนั้นนะ
ก็บ่หา เนี่ย เนี่ยยังไปโต้งไว้หมอง หน้าให้ง่าย <coughs> มือน้ำบ่
น่าสิมีแล้วเมื่อวาน
ว่ามันลงมาแต่หน้าหมู่นะป่านะ
ของปีก็ยังบ่ทันออกแต่อันนี้ น้ำมันบ่ได้ หล่นกัน เอาเนาะ น้ำมัน มันยังบ่ได้ชี้แยงอยู่
ทำอะไรก็บ่ได้ค่อยออกหน้าพี่น้องปีนี้แทบสิบ่ได้ออกเลยแหละ มาไปไปไปเวียกแล้วเออนะ
เดือเที่ยวเดือเดือเที่ยวกันยังวันนี้
อืม
เดือเที่ยวกับวันนี้
เดี๋ยวนะ
เดือเที่ยวกับวันนี้ ไม่ได้เอาเลยนะ
มีเวลาเหรอ มันก็เขามา เขาเมื่อยเนี่ยมันก็ ไปทางอื่นน้ำแต่ก็ แทบจะไม่ได้ไปเลยพี่น้อง ยามยังก็ใช้เบ็ดกบเนาะ
อ่า
มีว่าคนขาย
ได้ไหม มีแต่คนการ
ฝนตกดิ
การเอาการกบการเขียด
อืม
<laughs> คมคมคอยนางวะกินมาได้ปะไว้ เอาไปเข้าตู้เย็น
อืมต่ำอืมคัก ขับลงมาครับ ลุงหนวดพี่น้องเมื่อคืน ทางประตูนเพิ่นครับ ลุงเฮิมยังอยู่พลานอยู่นะ เพิ่นเข้าไปบ้านนาบ่อ ออกมามันค่ำเพิ่น มาได้แบบถ้าทางไม้แทงยังเนาะที่ว่าไม้เพิ่นสิมา เมื่อวานก็เลยไปเข้าไปนำเพิ่น ทางเมือง ทางเมืองมื้อนี้แหละ ยังไม่ได้เข้าไป มาไล่กันเลย
หมู่บ้านใหม่บ่นี่
น่าจะได้ เข้าไปฮอดจะเทิมน้อยเนาะไปจ่ายค่าไม้ค่าตอก ให้มันค่ำเนาะ เราได้ ลงไปจ่ายงวดรถอีกเนาะ ตายแล้ว
เงินบ่
งวดงวดรถนะ <laughs> งอดอะไรนะ
งอนแล้วบ่เนี่ย
งอดแล้ว
อืม ลืมเลยนะ เกือบมันลืม
กินลืมดิ คิดว่าบ่คิดว่าบ่ได้เป็นหนี้บ่
เราเป็นหนึ่ง
อืม
แต่วันนี้ท่วมหัวดิ
อาจจะจ่ายงวดไปประมาณสามสี่งวด รถเที่ยวจะเปลี่ยน เปลี่ยนจะต้องสเตอร์ หมุนมาละ
นี่แหละ
ไม่นั่นก็เปลี่ยนยาง
บุกงานอะไรบ่
บุกไปเลย โตนอยู่
ช่วง <coughs> ช่วงไหนบ่จมน้ำเนาะฝนตก
คันชื่อช่วงแรกก็
ก็ทางไป
ออกช่วงแรกก็สิบ่ปานใดหรอกพี่น้อง นี่ออกช่วงฝนบ้าโธ่
เอาจะได้ปะ
มันเดะเข้าบ้าน อ่า
ประตู
ประตูมุนมาแล้ว
ตกใจมั้ย
มันเดะที่เข้าบ้าน มันพรเพิ่นนี่แหละพี่น้องทางว้าชุดโหดเลย ไปลำบาก ใช่เวลากินแบบนี้กันเนาะกินผักกินหยังแบบนี้ก็
เอาทานเข้าบ้านแล้วเนี่ยทานเข้าบ้านเขาเนี่ย บ่บ่
เมื่อกินหย่อน
ไปกิน กินชิ้นกินไข่ดูไข่ไปกิน
ท่าน ท่านไทย น้ำไม่ชมไหมครับกัน มันจะหอม
กินละ
ถั่วแล้วอวบคักเลยเนาะ
ไปกิน
เปิดประตูเลยว่าคือมืดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อืม เอาเพื่อน เอาโอ้
ทีมงานกับผู้คนเหนือกับมี ตอนนี้
บ่บุญบ่
มาบุญมายาว แล้วก็เราเสียง จานลาวเนาะ อยู่เหนือตอนทั้งมาบุญสารวันครับ มาเพิ่งแล้วก็ มาจันเดินทางนี่
ไปตะแขกบ่ไปเห็นเขาไปตะแขกบ่แม่นเนาะ
เอาไปครับ
เอาไป
บุญสารวันให้ไปทาง เราออกรถ
มันก็บ่ผิด
ออกรถเมื่อวันจันทร์ ก็ ยินดีน้ำเนาะอ่า ยินดีน้ำทางมาบุญสารวันพี่น้อง ออกรถใหม่แล้วพี่น้อง รถใหม่ป้ายแดง สายเดิมเนาะ อืม อิ่มบาดนี้พี่น้อง
ต่อ
อืม
อยากกระทิน ต่อบางได้
อ๋อ
กินหลายๆกินข้าวคาบเดียวจ้ะ
แต่อยู่เพื่อนมาเนาะ
มันพูดไป
ส่วนมากแล้วบ่ค่อยอยู่เพื่อนช่วง ไปอยู่เพื่อน
จะคนไปใช้เนาะ
แล้วไปอยู่เพื่อนนั่นบ่
เออขอยอยู่เพื่อนเนี่ยบ่เห็น เห็นเพิ่นจะคนไปใช้ นานๆทีเลย อยู่เพื่อนไปพุทธ
ใช่ไหม
เพื่อนไหน
เพื่อนเรื่อยของ ตาลำพลเพิ่นเด้
นั่นแหละไอ้พุทธ
แม่นบ่
ชื่อละพุทธชื่อพุทธ
จำบ่ได้ครับ มีที่สู้เพิ่น
เฮ็ดหยังเฮ็ดเยอะ คนเอาไปชื่อพุทธ
อิ่ม ไปซะเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ่ได้ก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องมานั่งกินข้าวกับลูกกับเมียนานๆทีเนาะพี่น้องเอ้ย
ตื่นบ่ทันลูก
ตื่นบ่ทันลูกลูกไปห้องหาโรงเรียนบ่แหละเหลือแต่เมียเนาะ
ไปโรงเรียนแล้วลูกหลาน
ไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่ได้คิดว่าสิ้นเดือนบ่ได้เพิ่นเปิด
เปิดวันที่ยี่สิบห้า
โอ้เปิดแต่วันที่ยี่สิบห้าดิ คิดว่า มาแล้วสิพาเพิ่นไปซื้อ ชุดชื่อหยังบัด ชุดนี้ต้องพาเพิ่นไป เลือกเองนะพี่น้องต้องพาเพิ่นไป เลือกแล้วก็ แบบลองใช้เลยเนาะ มีแต่ว่าคันบ่ได้บ่ได้อยู่ก็สิให้ทั้ง แม่เพิ่นนี่แหละพาไปพี่น้องเอ้ย ไปซื้อชุดซื้อหยัง คนละชุดอะไร พอได้ ใส่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าซื้อชุดหนึ่งนี่มันก็ สองคนสามคนเพื่อนพี่น้อง ชุดหนึ่งมันก็ แพงอยู่นะ
ชุดละแสนป่า
ชุดชุดละแสนปลายกลัวแล้วชุดละแสนปลาย
ตัวหนึ่งหัน
โตเพิ่นเอิ้นโตเอิ้นชุดน่ะคือคู่
ตัวเสือเสือตัวหนึ่งหัน
เกือบ
แล้วบัดนี้แหละผู้อ้ายแล้วขึ้นห้องใหญ่แล้วมันชุดมันก็ตามอีกตามระดับตามห้อง
แม่น เนาะต้องอยากจะเบิ่งจริงๆกันอีกที่เนาะพี่น้อง
อ้าย
คันมาได้ไปเรียกไปงานก่อนก็ให้ทั้ง เมียนี่แหละพาลูกพาเต้าไปซื้อพี่น้อง จังได๋สักเวียกงานพี่น้องเนาะ ไปเนาะ พบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มทั้งช่องมาไล่เนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป เออ